สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ 23 เมษายนครับ ก็ได้มาหามิ้มกับพรานแซกนะครับ ก็ได้เดินมาดูกอข่อย ก็เจอแล้วครับ หนึ่งรัง ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็หัวน้ำหวานน่าจะดีครับ เราจะให้พรานแซกเอานะครับ พรานแซกกำลังเอานะครับ
บุหรี่ขาดเอาเก็บ
ก็ได้เอามาแล้วนะครับ รังใกล้จะร้างแล้วครับ ไม่มีลูกเลยครับ น้ำหวานก็มีอยู่นิดนึงนะครับ ไปครับ ตามหารังที่สองครับ เมื่อกี้รังแรกก็ได้ตรงกอข่อยตรงต้นตาลนะครับ แล้วก็เดินเดินตามมานี่ครับ มาถึงนี่ก็ไม่เจอนะครับ แล้วก็เดินมาดูตรงนี้ครับ เจออีกแล้วครับ รังที่สองครับ ไปดูกันนะครับ ครับ รังที่สองไม่ใหญ่ครับ เราไปดูกันครับ พรานแซกโดนไปหนึ่งแม่แล้วครับ <laughs> พรานแซกโดนไปหนึ่งแล้วครับ หมานเหล็กในครับ พรานแซก น้ำหวานปิดตาอยู่ครับ ตัดคอนแล้วครับ พรานแซกว่าน้ำหวานปิดตาอยู่นะครับ
สวยอยู่ครับ
น้ำหวานปิดตาอยู่นะครับ รังที่สองครับ ไปครับ เดี๋ยวไปตามหารังที่สามครับ วันนี้น่าจะหาหมดวันครับ ไป กอนี่น่าอยู่มากครับ แต่ว่าไม่มีเลยครับ ก็เดินมากอนี่ก็ไปเจออยู่รังหนึ่งครับ รังที่สามแล้วครับ ของวันนี้เจอแล้วครับ แต่อยู่สูงอยู่นิดนึงครับ แต่ก็น่าจะเอาเลยครับ ว่าออกมาแล้วก็เอาหมดครับตอนนี้ นี่ครับ รังที่สามครับ ไปครับ ลุยครับ รังนี้ให้พรานแซกเอาอยู่นะครับ ครับ นี่ครับ มันมีรังแล้วพี่น้อง น่าจะเป็นผึ้งหัวน้ำหวานครับรังนี่ เพราะว่ามันทำให้รังนางพญาแหละครับ ตรงใต้รังมันครับ แต่ว่ารังน้อยๆเองครับ แต่ว่าหัวน้ำหวานน่าจะใหญ่ครับรังนี่
หัวเต็มแจ็คผึ้งหัวน้ำหวานเนี่ย
น่าจะเป็นผึ้งหัวน้ำหวานครับ ผมก็เพิ่งเคยเจอครับรังแรกเหมือนกันครับรังนี่ เพราะว่าผม
แจ็คเต็มอยู่แต่ยังไม่ปิดตา
ก็เพิ่งมาหาปีนี้ครับ ก็ พูดอะไรไม่ค่อยถูกใจก็ขออภัยนะครับ ผมกำลัง หัดทำคลิปหัดทำ วิดีโอครับ ก็ยังพูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็แค่อยากทำให้พี่น้องได้ดูครับ ยังไม่ปิดตานะครับรังนี้ แต่ว่าหัวน้ำหวานน่าจะใหญ่อยู่ครับ พรานแซกก็ได้ตัดคอนแล้วครับ กำลังจะลงมาครับ เดี๋ยวมารอดูข้างล่างด้วยครับ ครับ พรานแซกเลยลงมาถึงนะครับ
รังสวยมากครับมิ้มหัวน้ำหวาน
มิมหัวน้ำหวานนะครับ แซกคอ
กดได้แล้วครับ
อู้หัวใหญ่ครับ
ดูเทคนิคมาเลยแจ็ค
มิมหัวน้ำหวานผมก็เพิ่งเคยเจอเพิ่ง ได้รังแรกครับนี่ มิมหัวน้ำหวาน
โอ้ <laughs> สวยมากครับ
นี่ครับ อู้ น้ำหวานยังบ่ปิดตาครับ แต่ว่าก็ใกล้แล้วครับ ดูครับดูรัง เป็นมิมหัวน้ำหวานครับรังนี้ดูครับ ขวดนี่ยังดูเล็กครับ ขวดยังดูเล็ก ไปครับ ตามหารังที่สี่ครับ ครับผมก็ได้เดินมาเจออีกรังหนึ่งครับ ให้พรานแซกเอาครับ ไม่รู้ว่ามีหัวน้ำหวานหรือเปล่าครับ แต่ว่าน่าจะมีรัง มีรังแซก น้ำหวานโคตรหน่อยเลย โอ้น้ำหวานปิดตาเร็ว หัวน้ำหวานโคตรน้อยอ่ะ นึกว่าไม่มีหัวน้ำหวานครับ รังที่สี่ของวันนี้นะครับรังสวยมากครับรังใหม่ ลูกอ่อนสวยงามมากครับ แต่ว่าหัวน้ำหวาน เหมือนมีรอยอะไรมากินหรือเปล่าครับ น่าจะมีอะไรกินนะครับ รังขาวสวยมากครับ แต่ว่าหัวน้ำหวานไม่มีครับ น่าจะโดนตัวอะไรกินนะครับ ผมว่า นี่ครับ
โดนกินนี่
น่าจะโดนอะไรกินหัวน้ำหวานแน่เลยครับ ไม่ลูกยังไม่ทันถอดเลยแซก ไอ้เหี้ยบินตามคิวอุ้ย นึกว่าแม่งจะโดน เหี้ยถึงหัวน้ำหวาน
เช็คงามครับว่ะ
รังสวยมากครับ ไปครับ ตามหารังต่อไปครับ ผมก็ได้เดินมาเจออีกแล้วครับ ที่แรกผมจะเอาอยู่ตรงนี้นะครับ โพนตรงนั้นนะครับกอข่อยตรงนั้นนะครับ แล้วก็เดินเดินเดินลัดอ้อมมาฝั่งนี้ครับ ก็เดินมาเจออีกแล้วครับ รังที่5ครับ มันหมานครับ วันนี้มากับพรานแซกเหมือนเดิมครับ สูงมากครับ แต่ผมว่านะรังกลางกลางๆสวยมากครับ สวยอยู่ครับ เดี๋ยวให้พรานแซกเอานะครับ เดี๋ยวรอ มาดูใกล้ๆกันครับ พรานแซกกำลังจะขึ้นเอานะครับ ก็อยู่ไม่ค่อยสูงครับ ครับ พรานแซกก็ได้ขึ้นไปแล้วครับ ถึงรังแล้วครับ กำลังลมควนอยู่ครับ ลูกน่าจะงามกว่าแซกลูกอ่อนนะ ก็ได้เอาลงมาแล้วครับ น้ำหวานก็ปิดตาอยู่ครับ ก็พอได้อยู่ครับ ก็เสร็จแล้วครับรังที่5ครับ ตามหารังต่อไปครับ ไปเดินมาเจออีกแล้วครับ ที่แรกผมเอานะครับ ตรงใกล้ๆต้นไม้ใหญ่ครับ ไหนเดินมาอีกครับ มาเจออีกครับ บนต้นข่อยครับ ไปดูกันครับ ชอบอยู่มากๆเลยครับ บนต้นข่อยนี่ ต้นข่อยครับกอไผ่นี่ครับ อยู่ดีมากครับ นี่ครับ รังก็น่าจะสวยอยู่ครับรังนี่ รังที่6ของวันนี้นะครับ เดี๋ยวให้พรานแซกเอาเหมือนเดิมครับรังนี้ พรานแซกกำลังขึ้นเอานะครับ รังอ่อนมากครับ ยังไม่มีลูกเลยครับ ลูกยังเล็กๆรังยังเป็นรังกระดาษอยู่ครับ รังที่6น่าจะเอาไว้ก่อนครับ ไปครับตามหารังต่อไปครับ เดินมาเจอรังที่7แล้วครับผมให้พาเช็คเดินหาครับว่าจะหาเจอครับ แต่ว่าตัวผมเองนั้นหาเจอนะครับ <laughs> ด้วยหมดทุกต้น เดี๋ยวดูครับว่าพรานแซกจะหาเจอนะครับ <laughs> เอาครับเจอครับรังที่7ครับ นี่ครับ สวยอยู่ครับ เดี๋ยวรังนี้ให้พรานแซกเอาครับรังที่7ครับ
ทางนี้ให้พรานแจ็คเอานะครับ
น้ำหวานยังไม่ปิดตานะครับลูกน่าจะสวยครับถ้าว่าน้ำหวานยังไม่ปิดตา
เรามารอชมผลงานตอน เอาเสร็จกันนะครับ ตอนนี้ได้ตัดคอนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาแล้วครับ น้ำหวานสวยอยู่ครับแต่ยังไม่ปิดตา แต่ลังกระดาษเลยครับ สวยมากครับ
แต่รังยังอ่อน แต่น้ำหวานได้ ไปครับตามหารังต่อไปครับ ผมก็ได้มาเจอรังที่8แล้วครับจอดรถอยู่ตรงนู้นนะครับ อยู่ตรงต้นตาลครับ นี่ครับ คนเลี้ยงวัวเขาบอกว่าอยู่กอไผ่ฝั่งนี้2รังนะครับ อยู่กอละรังครับก็ได้เดินข้ามมาเจอแล้วครับ นี่ครับ เห็นไหมครับนี่ครับ รังหนึ่งครับรังที่8ของวันนี้ครับ ก็ตรงนี้อีกกอหนึ่งครับ ไปครับ รังนี้รังที่9แล้วครับของวันนี้ครับ นี่ครับ เดินมาดีๆคนเลี้ยงวัวก็บอกครับว่ามีมิ้มอยู่กอไผ่ครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขารู้ได้ไงเพราะว่าผมมาหามิ้มนะครับ ไปครับดูนะครับ เดี๋ยวรังนี้ให้พานแซกตัดขึ้นครับ เดี๋ยวผมจะไปตัดกอนี้ครับ นะครับ
กี้พรานแจ็คให้ผมไปเอาอีกรังหนึ่งนะครับ ตรงกอไผ่ครับ ได้มาที่เรียบร้อยครับ สวยมากครับรัง หัวน้ำหวานเต็มๆอยู่ครับ พรานแจ็คกำลังเอาอยู่ครับตอนนี้
ปิดตาวะ
ขึ้นไปหาทางแล้วครับ
ว่าปิดตาเฉย
มารอดูกันครับ รังที่9นะครับรังนี้ รอชมกันครับ
นี่ก็รังที่9นะครับ หัวน้ำหวานยังไม่ปิดตาเลยครับ รังน่าจะสวยอยู่ครับ ได้มาครับรังที่9ครับ หัวน้ำหวานก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ลูกก็พอได้ครับ ก็ออกจากกอไผ่มาครับ ที่ว่าเอารังที่8ที่9ครับ ก็เดินมาเจออีกแล้วครับรังหนึ่งครับ เป็นรังที่10แล้วครับของวันนี้ครับ นี่ครับ สวยครับรังนี้ครับ
ตอนนี้พรานแจ็คกำลัง เอารังที่10นะครับ รังสวยมากครับรังนี้ ตัดค้อนนะครับ
ปิดต่อครับ นะครับ ไปดูกันที่บ้านครับ ผมน่าจะกลับบ้านนะครับ น้ำกินก็หมด อากาศร้อนมากครับวันนี้ครับ ไปครับ